สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ โผล่มาป้ากิ๊กทำสวนก็ <laughs> ถือป้ายแล้วค่ะ ป้ายรายการสินค้าแล้วก็เบอร์นะคะ เบอร์โทรไลน์ป้ากิ๊กช่องทางติดต่อป้ากิ๊กนะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปดูค่ะ มีอะไรก็โทรเข้ามานะคะติดต่อมาค่ะ
นิ้วไปบังมือเออ
อ่าเห็นไหม
อ๋อ
อ่าโอเคค่ะ สินค้านอกจากในป้ายนะคะ ก็มีผักเชียงดายังมีอยู่นะ สั่งได้ตลอดเลยค่ะ ผักเชียงดาแล้วก็ ไดโนเคล เคลใบหยิก ใครอยากจะปลูกนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาค่ะ อ่าโอเคค่ะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกสะระแหน่ ปลูกสะระแหน่ให้มีกินตลอดชาติตลอดปีตลอดชาติ ทำยังไง เพราะว่าจากการที่เราปลูกนะคะ ปลูกตายทุกทีแห้งตายหมด ปลูกแล้วปลูกอีกอ้าวไม่นานก็ตายอีกแล้ว เพราะฉะนั้นมาดูวิธีแก้นะคะ วิธีแก้ก็คือให้เอามาปลูกลงดิน สมมุติว่าเราปลูกในกระถางชำในกระถาง หรือว่าใครอยู่ในดินนะคะ เอามาชำไว้ป้ากิ๊กก็เอาเอามาชำน้ำไว้ให้เขาแตกราก พอรากเขาเดิน ปล่อยไว้อย่างเงี้ยค่ะ จนรากเขาเดินเต็มแก้วเต็มถ้วยของเรานะ เราก็เอาออกยกมาทั้งเบ้าเลยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูของจริงป้ากิ๊กทำอย่างนี้แล้วก็รากออกมาเต็มเลยนะคะ ที่ไม่ฝังลงไปลึก เพราะว่าเอาไว้ให้ เอฟ ซี ดูว่าเนี่ยแปลงนี้มาลักษณะไหน จะตายแล้วค่ะแห้งป้ากิ๊กเอาไว้ในลังโฟมเล็กๆเอาแผ่นโฟมวางแล้วก็เจาะรูแล้วก็เอาปลูกในคือปลูกในน้ำก่อนค่ะ ทิ้งไว้นานๆทีนี้ไหลเขาเนี่ยเขาไม่มีที่ไปเขาก็ย้อยลงมาที่พื้นปูน แล้วก็แทงไปตามพื้นปูนป้ากิ๊กก็เลยไปถอดเบ้านี่ค่ะ เอามาทั้งเบ้าเลยเนี่ยอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยเอามาวางไว้ที่พื้นดิน ที่จริงต้องฝังลึกกว่านี้หน่อยเพราะว่า แต่ว่าป้ากิ๊กเอาไว้ให้ เอฟ ซี ดูไงก็เลยไม่เอาลงไปลึก
ฝังก็เลยสิ
เรื่องจริงก็เอาฝังลงไปอย่างนี้เลย ขุดลึกๆแล้วก็เอาฝังลงไป ทีนี้เขาแทงไหลนะคะ ไหลเขาจะไปกระดินค่ะ เนี่ยป้ากิ๊กเอามาวางไว้ ที่จริงใบมีนิดเดียวนะ จะตายและแห้งหมดละ แล้วก็ดูซิเนี่ยแทงไปอย่างนี้ ไหลเข้าลงดินเนี่ยอันนี้ก็เกาะดินจนเยอะละเห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็จะขยายพันธุ์อย่างนี้ไปเรื่อยค่ะ เนี่ยรากแทงลงดิน แล้วก็จะมีหน่อขึ้นมาอย่างนี้ก็คือจะเป็นยอดอย่างนี้แหละขึ้นมาเต็มเลยนะคะ แทงออกไปเรื่อยไปถึงนู่นเลยเห็นไหม
ดินต้องแฉะเปล่า
เนี่ยเห็นไหมดินยิ่งเปียกยิ่งแฉะยิ่งดีเขาชอบเอากรรไกรป้ากิ๊กตกลงไปในนี้อีกแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเอารดน้ำก่อน
บอกเขาด้วย
นี่นะคะเขาแทงไปนู่นทีแรกป้ากิ๊กก็เอาอิฐบล็อกมาตั้ง เสร็จแล้วเห็นเขาไหลเขาแทงไปเนาะเราเอาอิฐบล็อกนี่ออกดีกว่าให้เขาแทงไปตามพื้นดินอย่างนี้ เขาก็จะมีต้นใหม่แตกขึ้นมาเรื่อยเราก็จะได้ปริมาณปริมาณของสะระแหน่นี่นะคะเยอะแยะเลยค่ะ ทีนี้สะระแหน่ข้อเสียของเขาก็คือเวลาเขาแก่นะคะเขาก็จะแห้งไปอย่างเงี้ยเราต้องหมั่นตัดแต่งแต่ส่วนที่เขาแทงไปกระดินเขาก็จะเป็นต้นอ่อนต้นใหม่ไปเรื่อยมีกินไปตลอดปีตลอดชาตินะคะถึงแม้ว่า หน้าที่เขา หน้าฝนนะ ป้ากิ๊กบอกไว้ก่อนว่า อย่าให้น้ำขัง ให้ยกแปลงขึ้นมานิดนึงนะคะยกแปลงขึ้นมาสูงหน่อยอย่าให้น้ำขัง เขาก็จะไม่ตายแต่ถ้าน้ำขังน้ำแฉะบางทีเขาแห้งไปแล้วเขาเน่าแต่ว่าถ้าหน่อถ้าไหลอย่างเงี้ยยังอยู่ พอน้ำแห้งเขาก็จะแทงยอดขึ้นมาอีกค่ะเขาไม่มีวันตาย นะไม่มีวันตายจะอยู่กับเราไปตลอด
ไม่ชอบแดดบอกเลย
ก็แดดจัดมากก็ไม่ดีค่ะเอาพอดีพอดีรำไรก็ดี เนี่ยป้ากิ๊กก็ตรงนี้ รำไรค่ะ ข้างบนเป็นสแลนก็เอามาไว้ใต้สแลน ผักปลังนี่ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ชอบแดดจัด ชอบรำไรอย่างนี้แหละแล้วก็จะงามเนี่ยผักกลุ่มไหนที่ไม่ชอบแดดเราก็เอามาไว้บริเวณเดียวกันในแนวเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นการปลูกผักต้องเรียนรู้ว่าอันไหนชอบแดดอันไหนไม่ชอบแดดทีนี้เราจะมาตัดสะระแหน่ให้แตกนะคะ เนี่ยเดี๋ยวป้ากิ๊ก จะเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวค่อยตัดเนาะเดี๋ยวขอใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำรดจะได้ตัดทีหลังเพราะว่ากรรไกรตกไปใน <laughs> บัวรดน้ำป้ากิ๊กละ นี่ค่ะปลูกแล้วต้องให้ปุ๋ยนะคะ ป้ากิ๊กก็เอาอันนี้เป็นฮิวมัสข้างล่างนี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ว่าจะคลุกกันไม่ได้คลุกก็เลยเอาทับทับกันมาอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างเป็นปุ๋ยอินทรีย์นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไม่ใช่ปลูกแล้วไม่ใส่ไม่ใส่ปุ๋ยให้เขาก็ไม่งามนะเขาก็จะเหลือง สักสิบวันครั้งเจ็ดถึงสิบวันอย่างเงี้ย ก็ใส่ไปให้เขา
สิบวันนะ
เนี่ยผักปงผักปังก็ใส่ใบงามไหมคะผักทุกอย่างถ้าได้กินปุ๋ยนะอันนี้เอาออกมาป้ากิ๊กเอาออกมาเหน็บไว้ที่ดินน่ะงอกแล้วเห็นไหม
ตอนน่ะ
เนี่ย สะระแหน่นี่แหละเอามาเหน็บไว้ ก็ให้ปุ๋ยเข้าไป
มีโสมอ่ะ
โอ้โหโสมป้ากิ๊กตอนนี้เต็มสวนเลยค่ะ ใครอยากได้ก็ขอเข้ามานะเวลาซื้อปุ๋ยซื้ออะไรขอขอโสมไปปลูกหน่อยค่ะเดี๋ยวจะใส่ถุงให้ไปเด็ดไปกันอย่างนี้ก็ได้เอาไปเป็นต้นก็ได้เด็ดเป็นกิ่งไปเอาไปเสียบเขาก็เขาก็ขึ้นค่ะ
อย่าไปเด็ดอย่าไปเด็ด
เนี่ยเอาเด็ดให้เขาแตกอย่างเงี้ยพ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เด็ดตรงไหนเสียบเขาก็เขาก็ขึ้นเอาเสียบไว้ด้วยกันนี่ก็ได้ไม่ต้องเอาไปที่อื่นเนี่ยเสียบไว้ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวก็ออกราก
มันแน่นเกิน
และตรงนี้ก็จะมีแขนงออกมาอีกเต็มไปหมดเลยเนี่ยแขนงอย่างเงี้ย ขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ เลี้ยงนานๆก็มีหัวไว้กินนะ เป็นโสมไทย อ่ะโอเคมาทางนี้ก่อนต่อเนาะ จะเอาน้ำรด จะได้เอากรรไกรข้างล่าง มาตัดยอดสะระแหน่กัน แล้วก็วิธีทำให้สะระแหน่งามสดชื่นนะคะ แล้วก็ป้องกันหนอนด้วยนะ หนอนนี่ชอบมากเลย ใบสะระแหน่เนี่ยจะมาม้วนอยู่ในนะคะ ใต้ใบเนี่ย มากินใบสะระแหน่ของเราไม่รู้เขาชอบอะไรนักหนา ป้ากิ๊กก็จะพ่นตัวนี้เป็นระยะ
มันหอมเลย
เนาะ
มันซ่า
<laughs> หอมเหรอ
มันซ่า
เป็นมิ้นท์ใช่ไหมพ่อ
มันเป็นมิ้นท์นะ
อืม เนี่ยป้ากิ๊กก็จะใส่ฮอร์โมนกับน้ำส้มควันไม้คู่กันเลยค่ะ เวลาพ่นอะไรให้ใส่คู่กันไปเลย ป้องกันหนอนด้วย แล้วก็ตัวฮอร์โมนก็บำรุงเนาะ
ฆ่าหนอนดินด้วย
เนี่ยเห็นไหม ใส่คู่กันตลอดจะเอาไว้คู่กัน ใบผักก็จะเขียวสวยสดใส แล้วหนอนก็ไม่มารบกวนนะคะ เราต้องสม่ำเสมอก็คือสักสามวันครั้ง อาทิตย์ละสองครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่าไปปล่อยนาน เพราะว่าของเราเนี่ยไม่ใช่ยาฆ่าแมลงเนาะ เป็นป้องกัน เราก็ป้องกันไว้ เนี่ย ค่ำๆเย็นๆ เช้าๆก็ได้ เราก็มาพ่นอย่างนี้นะคะ
เอาตอนเย็นดีกว่าเช้าๆมันถึงว่าแดดออก
เช้าเดี๋ยวแดดออก แต่ว่าตรงนี้เราเลี้ยงที่ไม่มีแดดมาก ถ้าใครมีแสงแดดสาดส่องถึงก็เอาเย็นๆก็แล้วกันเนาะ
เย็นเขาเลิกงานพอดี
เลิกงานมาก็มานั่งจ๊อกๆเหรอ
เออเช้าจะไป
ก่อนหลับก่อนนอนว่างๆก็มาพ่นให้เขา
เช้าเขารีบไปทำงานจะมาพ่นอะไรอยู่ ว่าคนอยู่บ้าน
<laughs> ตัดสินใจแทนคนอื่นดีนะ เห็นไหมพ่นอย่างเงี้ย
เย็นมันล่มไงมันไม่ใบไม่ไหม้
อันนี้คือพ่นพ่นแล้วจะตัดทำไมป้ากิ๊ก คือเอาขั้นตอนไหนขั้นตอนหนึ่งก็แล้วกันนะ ถ้าไม่ได้ตัดเราก็พ่นอย่างนี้ แต่ถ้าจะตัดก็ไม่ต้องพ่น แต่ที่ป้ากิ๊กบอกให้ตัดก็คือเขาจะได้ไม่แก่แล้วเขาก็แตกแขนงบ่อยๆนะคะ เนี่ยเราก็มาตัดกินไม่ต้องไปตัดเอาทีเดียวจนเกลี้ยงจนตัดจนโกรนหมด ตัดเอาไปกินทีละนิดทีละหน่อย แต่หมายความว่ามันตัดบ่อยๆเขาก็จะแตกนะคะ จะได้ไม่แก่ แตกใบอ่อนขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ตัดค่ะ
เหมือนกับผักแพรวนะ
ใช่เหมือนกัน ผักพวกนี้นะยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งตัดยิ่งแต่งอย่างเงี้ย
ผักแพรว
แล้วก็แล้วก็มาตัดกินบ่อยๆ
โหระพากะเพรา
ตัดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวตรงนี้เขาก็แตกออกมาใหม่ แล้วก็มาตัดตรงนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ อย่าไปปล่อยไว้ เนี่ย ป้ากิ๊กตัดไปแค่นี้ก่อนเนาะ ผักทุกอย่างนะคะ ถ้าปลูกแล้วมันตัดแต่งเขาก็จะแตกใบอ่อนแตกยอดอ่อนออกมาสวยๆเต็มไปหมดทุกอย่าง ผักปลังก็เหมือนกันป้ากิ๊กปลูกแล้วก็อันนี้ไม่ได้ตัดส่วนนี้มาตัดไว้สังเกตเห็นไหมคะ พอตัดเสร็จแล้วก็จะมีแขนงออกมาอย่างนี้อย่างนี้
ซอกใบ
เนี่ย เนี่ยอันนี้ตัดเสร็จแล้วก็แขนงนี่ยาวออกมาสองแขนงเลยเห็นไหมอันนี้ยาวเฟื้อยขึ้นมานี่อันนี้ยาวเฟื้อยขึ้นมานี่สาเหตุก็คือเราต้องมาตัดตรงนี้ นะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยป้ากิ๊กมาตัด เขาก็จะมียอดแขนงยาวออกมาอย่างนี้อันนี้ก็ตัดได้อีกค่ะจะกินก็มาตัดตัดตัดถ้าเราไม่เอาไว้แต่ถ้าใครจะเลี้ยง เอาดอกเอาเมล็ดอย่างนี้ นะคะยอดไหนก็เอาปล่อยไว้สักยอดก็ได้เนี่ย เขาก็จะติดเมล็ดออกมาอันนี้ใกล้ข้างล่างนี่ก็เขียวแล้วค่ะเนี่ยใกล้จะแก่แล้วเห็นไหม จะเป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเม็ดผักปลังแพงนะคะ ซองหนึ่งนิดเดียวค่ะเมล็ดผักปลังเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกแล้วเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ด้วย เนี่ย เอฟ ซี นะขอมาบ่อยบางทีป้ากิ๊กก็ไม่มีให้ แต่ช่วงนี้ปลูกแล้วจะเก็บเมล็ดไว้เยอะๆแล้วก็ไว้แจก เอฟ ซี เรานั่นแหละ เวลาอุดหนุนปุ๋ยสินค้าอะไรมาขอเมล็ดพันธุ์อันไหนมีป้ากิ๊กก็ให้ไป นะคะคือไม่อยากขายหรอกเมล็ดพันธุ์แจกดีกว่าถ้าขายเป็นซองหนึ่ง มันบางทีเอาไปปลูกไม่หมดก็ทิ้งเนาะเราเราเอามาแบ่งกันดีกว่าคนนี้นิดคนนี้หน่อยคือคนละสองอย่างสามอย่างบางคนก็อยากได้เมล็ดพันธุ์สักสองสามอย่างแล้วก็แบ่งๆกันไปก็เก็บไว้ให้ เอฟ ซี นะคะ เนาะปลูกผักไปด้วยกันมีความสุขไปด้วยกัน นะคะโอเคนะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะปลูกสะระแหน่ครั้งเดียวมีกินไปตลอดชาติค่ะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ